คอนเซปต์ของ Be Loft Apartment คือความทันสมัยสะอาดสะดวกสบาย ปลอดภัย และที่สำคัญอยู่ใกล้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี แค่ สี่ นาทีก็ถึงแล้วค่ะ จุดเด่นของที่นี่ก็คือมีคาเฟ่ให้นั่งพักผ่อน หรือจะชวนเพื่อนมาอ่านหนังสือด้วยก็ได้ค่ะ ส่วนแบบของห้องนั้นมี สอง type ด้วยกันนะคะ ก็คือแบบสตูดิโอและแบบ สอง ห้องนอนค่ะ เห็น Facility ด้านล่างไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราพามาดูห้องดีกว่า Type นี้เป็น Type ทู bedroom หรือ สอง ห้องนอนค่ะ เข้าไปดูข้างในกันค่ะ เข้ามาข้างในแล้วนะคะ ก็จะเห็นพื้นที่ที่แยกสัดส่วนกันชัดเจนนะคะ ฝั่งนี้เป็นห้องนั่งเล่นนะคะ แล้วก็จะมีทีวี รวมถึงมีโต๊ะที่สามารถที่จะนั่งทานข้าวได้ด้วยนะคะ พาไปดูห้องข้างในกันดีกว่านะคะทุกคน ข้างในนะคะ ว้าว เห็นแบบนี้แล้วนะคะ น่าอยู่มากจริงๆค่ะ เพราะว่าแสงที่เข้ามานะคะ โปร่งแล้วก็มีความร่มรื่นข้างนอกนะคะ ส่วนข้างในนะคะจะตกแต่งด้วยมีเตียงนะคะ แล้วก็มีตู้รวมถึงมีโต๊ะเครื่องแป้งให้ครบจบที่นี่เลยค่ะ ห้องนอนแรกผ่านไปแล้วนะคะสำหรับ Type ทู bedroom นะคะ มีห้องนอนห้องที่สองค่ะคุณผู้ชม อยากให้ได้ดูกันนะคะ ห้องนี้เนี่ยจะเป็นอีกห้องหนึ่งที่เป็นทางเลือกนะคะสำหรับคนที่เป็นครอบครัวใหญ่นะคะ ก็สามารถมาพักได้ สอง ห้องนอนเลยนะคะ ข้างในนะคะสะดวกสบายโปร่งตกแต่งได้ครบนะคะ ก็คือว่าจะมีตัวตู้เสื้อผ้านะคะ มีอุปกรณ์ต่างๆ ให้ใช้แบบครบครันนะคะ ส่วนข้างนอกนะคะ จะมองเห็นวิวข้างนอกนะคะ ก็จะเป็นความร่มรื่นของต้นไม้นะคะ นอกจาก Type สอง ห้องนอนแล้วนะคะ ยังมี Type แบบ Studio ค่ะ ห้องนั้นขนาด ยี่สิบสี่ ตารางเมตรนะคะ ข้างในนั้นก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายค่ะ ทั้งเครื่องปรับอากาศ เครื่องทำน้ำอุ่น เฟอร์นิเจอร์ และมีทีวีนะคะ รวมถึงห้องเนี่ยจะตกแต่งในสไตล์ loft ค่ะ ก็จะเห็นความดิบความเท่โปร่ง โล่งสบายจริงๆค่ะ สำหรับห้อง Type Studio ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ สี่พันสามร้อย บาทต่อเดือนนะคะ ส่วนห้อง Type ทู Bedroom ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาท สนใจสามารถติดต่อทาง Be Loft Apartment ได้เลยนะคะ และถ้าอยากได้โปรโมชั่นดีๆ อย่าลืมบอกด้วยว่ามาจาก Renthub ค่ะ